สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอ ร้านสะดวกซื้อ นี่เจ้าโคก็มาทำงานแล้วเนาะรู้งาน เปิดร้านเลย
Hi. Data. Good day. Goodbye.
Good day. Thank you.
Thanks.
What's up? See you later. Good day. Goodbye. Good day.
Hello. Bye. Hello.
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ถึงห้าสิบ sub นะอยากอยากห้าสิบ sub แล้วครับ อยากห้าสิบ sub แล้ว
Bye.
What's up? Goodbye. Good day. See you later. Hi. Hey. Hello. Thank you.
Day.
Hey.
Bye.
คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณ